สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวของเล่นกันนะครับ นี่อันนี้คือวัว อันนี้ตัวละ100 บาทนะครับจะวิ่งลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือม้า อันนี้ก็คือเจ้าสุนัขนะครับ ด็อกสุนัข โอเคสำหรับนี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย